อยู่ปะยังเกิดอยู่ไหม
ไม่แล้ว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 
มาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาล
ถอดแล้วถอดแล้ว
ต้องเอาบ้านดำอ่ะพี่ไม่งั้นมันวิ่งข้ามไปมันจริงอ่ะ
บ้านดำมีเหรอ
บ้านดำมีพี่
อ่ะเราตีบ้านดำกันปะเราตีบ้านดำวินรอรอรอ ตาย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 
ตายตาย
ตาย ไอ้เหี้ยยาอยู่ไหนยา
วิ่งตรงนั้นเนี่ยตัวนึงมันยังขวา
ไอ้ขโมยบ้านเหมือนมีเลยว่ะพี่
มีตัวนึง
โอ้มันอยู่ไหนอะข้างบนเหรอ
ใช่
ตายให้ตายให้ตายให้ตาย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 
สวย
ไอ้เหี้ยยา
กูตายอีกกูตายอีกหนู
ไปดันไปดันไปดันเลย
ขวา
ตรงไหนตรงไหนพี่ เฮ้ยเราบ้านแดงเราไปบ้านแดงไปบ้านแดงไป สวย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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูตายอีกกูตายหมดกูหมดเลย
ตายตาย
นอกอูนอกอูนอกอู
กูยิงหมดเลยฮัลโหล
น้องอูตรงไหนน้องอูตรงไหนบอกหน่อย
มันบวกมามันบวกมาแล้วฝั่งมันบวกมา มันบวกมาแล้วกำแพงแตก
ต้องเก็บของเคลียร์ตรงนี้
แจก
ตาย
ตายอีกหนึ่งอุ้ยไอ้เหี้ยมันจะฟัง highlight เพื่อนวิ่งมาเก็บของด่วนเลย
เฮ้ยไอวินเสียงใต้ตีน
ตรงไหนอะ
กูเหรอ จะตาย
ตีน
โอเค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 
ใต้ตีนใต้ตีนตามตู้เลย ไอ้นี่เลยสองตัวหลังกำแพงอีกตัวนึงไอวินเล่นไม่ได้หลังกำแพงขาวตรงนี้เลย มอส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 ยิงไปตรงพุ่มมอส
มีน้องยิง
เข้าไปแล้ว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 
โอเคโอเค
หลังก็เลย ไอวินไม่ได้เสียงหรอ
ไอ้เหี้ยวินเกือบแล้วนะไอ้สัส
พี่ตายกันหนึ่งพี่
ไม่ได้เหลือตัวป่ะ
ตรงไหนวิน
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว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  เฮ้ยมีวินไอ้วิน หลังเล็ดหลังเล็ดหลังเล็ด
พอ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 ของตรงนี้
ต้องเคลียร์ของดิฟนะต้องเคลียร์ของดิฟนะ
เฮ้ยของที่ก่อน
กูลังเกิดกัน
ไอ้เหี้ยของเยอะจัดเลยเนี่ย
รออะไรอ่ะแม่งไล่ยิงโคตรเยอะ
คันนี้
แม่งไล่ยิงหมดเลย
ไล่เก็บไม่หมดเลยนะ
ไปพี่ลง
ไล่เก็บของ เฮ้ย
ตัวมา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 
รัวแล้ว
ตายตายจับประมาณแหลกหัว เฮ้ยเพื่อนรีบเก็บของรีบเก็บของเลยได้ปะ
พี่นาวินไม่เก็บ เอ็นพีดีเนี่ย
ไอ้ตรงจุดเกิดตรง
พี่วิน
เก็บดีมันก็เก็บเลย
ฮัลโหลหน้ากูหน้ากูหน้ากูขอได้ปะ
ตรงไหนมาร์คหน่อยได้ไหม
จุดเกิดจุดเกิดเนี่ย
ไอ้ตะวันถ่ายมาเก็บเอฟดีก่อนดิ
เริ่มไหนอามาฮัลโหลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลมาแล้ว
หลังโรงพยาบาลมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ฟังฟังฟัง
ดี
มาเต็มเลยนะเว้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลยตายหนึ่ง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 
เลยพี่น็อต
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
พี่
นี่คือจะดิ้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเจนี่เลยเจนี่ละ
สวย
If you rollin', I pray you don't get cold. Is you ready for war, my brother? Is you ready for war, my brother?
แม็กหมดไอ้เหี้ยได้ละ
ตรงนี้ตรงนี้มอสมอสมาเล่นมาเล่น
มันวิ่ง
หน้ามา
เอาหน่อยพี่วิน
หน้ามาหน้ามาตรงนี้ตรงนี้มอสวิ่งไป
กล่องเหรอ
โอ้มอสเหี้ยหน้าต่อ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 ไหว
มา
สอง
มันจะอะไรอ่ะกูสดตายไปตัวนึงเองกองทัพที่อะไรพี่วินตกใจ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เล่นติ๋มเล่นติ๋มเล่นข้างในเลยพี่
พี่แม็กหมดพี่แม็กหมดไอ้30ก็เอาตอนนี้
โอ้โหเหี้ยเกิดเป็น10เลยอ่ะ
เออ
เราตัดไปเยอะแต่มันก็ลงเยอะว่ะ
พี่มาเกิดฝั่งนี้
เก็บปอกก่อน
เข้าได้เอ้ากูเข้าได้เหรออย่าบอกอ่ะมึงเข้าพี่วิน โอ้โหเยอะโอ้โหทำไมเยอะ
โอ้โหเนี่ย เฮ้ย SCB หมดเลยแล้วกูก็ตายดิอย่างเงี้ย
เยอะ
เยอะดิ
โอ้ยโอ้โห
ไม่ฟังนะ ริง ปิ๊ง
SCB สด
กูใส่ skin หมดแล้ว กูใส่ skin หมดแล้ว
โอ้ยเหี้ย SCB ทุกตัวเลยมั้งเนี่ย
สวยพี่วิน เมื่อไหร่เข้าเกาหลีเลยวะพี่วิน
โอเคโอเค
บนหลังคาบ้านแดงมีนะพี่
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยอย่าไปยิงนะ
มันวิ่งข้ามตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย
แต่กูรอดไงไอ้เหี้ย
จะตายพี่วินเนี่ยตายป่ะพี่วินสองชั้น
ตาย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 ตัวหนึ่ง
ข้างบ้านพี่วิน ตัวไหนอะพี่วิน
บนสองระวังนะ
ตัวไหนกูงง
ล็อกให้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 
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
พี่
ไม่กล้าโผล่พี่ พี่วินเอาหมดเลยไง
หมดเลยเหรอสวย
อุ้ยยอมหมดเลยวะ
มึงเคยยิงโดนหัวบ้างไหมสักเม็ดหนึ่งมีไหม
ยิงโดนหัวเต็มเต็มเลยไม่ตาย
นี่ไงตัวผู้หญิงไอ้เหี้ย
เอาจริงละบลิง
ควยแม่งได้เอดีไปเล่นแล้วโดนแล้ว
ไม่โดนไม่ได้ไม่ได้พี่มาแล้ว
บ้านของฉันมันดันมาเต็มเลย
นี่วะ
ควย
ไอ้ตอนฉาย
เสียยาฟรีโคตรเยอะเลย
ตอนฉาย
เฮ้ยบ้านแดง ช่วยดิ
เสียยาฟรีโคตรเยอะเลย เอฟดีกู7แม็กเฮียได้ลั่น
โอ้วินเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
กี่นัด
เยอะเหรอ
เปล่าเข้าไงอ่ะ
พี่ต้องล็อกพี่ต้องคอยหมดตายนะ
พี่ไม่เชื่อใจเหรอ เฮ้ยสวยมันเก็บเล่นต่อ
ซองกะหรี่มีตำรวจมีสองชั้นมี
บ้านแดงมี
ไหวพี่ไหวไหว
คนละ
โอ้โหดูดิไอ้เหี้ยฮันนี่กูยังไม่ทันลั่นเลยไอ้เหี้ยแม่ง
ตายหนึ่งพี่
สวยเฮ้ย พอดีพี่วิน
เออ
เดี๋ยวยิงหลังคาให้เราแป๊บ พี่ตายพี่วิน
ราคาตายราคาตาย
สวยทำนี้แล้วพี่ ทำต่อไป
ตายสอง
สวย
ตายสาม
สวย มันฉีกมาต้นไม้แล้วตัวนึง ไอ้พี่อยู่ไหนวะ
ไป
หน้าวิ่งเป็นตำรวจหรือว่าใครได้
ต้นไม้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 ตัวนึง
ต้นไม้ไหนวะต้นไม้โซฟี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวกูไม่ได้ปืนลงมาไอ้เหี้ย
NPC อยู่ศพไหนวะ
วิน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 มาหลังคาจัดการหน่อยดิ โอ้ยยังไม่ลงได้ วินหันมาหลังได้ปะ
ไปเลยพี่
เดี๋ยวแล้ว
คนที่มีแม็กว่ะ
เกือบตาย
มาลงฝั่งนี้ไอ้เหี้ย
ต้องเอาไอ้เหี้ยนี่แล้วว่ะพี่วินเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยนี่ฮะ
ตายหนึ่ง เจ็บเจ็บตาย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 
มันเดือด
แม็กหมด ร้อยนัดโอเคเหี้ยนี่ตาย ตายหนึ่งตายหมดแคน
สวย
เจ
เฮ้ยมันเยอะมันเยอะวิน
เยอะนะเยอะนะ
ไอพีไอเอ็กอะ
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ห้องเล็ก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 มี ตาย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 เฮ้ยเหลือห้องในห้องใน
ตาย
โอเคหมดละหมดละ
ข้างนอกมาเต็มเลยรีบเคลียร์นะพี่ทำอะไรอ่ะ10 ตัวได้อ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
นอก
เหี้ยตายไม่เก็บของ
เยอะนะ
มึงฟังนะเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้าน
ดูข้างนอกใครทำใครทำ
ฮะเก็บเล่นเลยเก็บเล่นเลยเก็บเล่นเลย
มึงฟังเป็นล้านเป็นล้านมึงเก็บของ
กูล้วนนอกเยอะจริงล้วนนอกเยอะจริงพี่
เก็บของเก็บของยิงเก็บของยิงเก็บของยิง
เอาเล่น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 
เล่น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 ไม่สู้ขาดใจขาดใจขาดใจขาดดิ้น
เอาเลยเต็มที่ กลับมา
ยิงไปเยอะจริงพี่
ปวดตะกี้กูไม่น่าตายเลยเหี้ย อุตส่าห์ไหลคิวจัด
เฮ้ยมันบวกมันบวกมันบวกมีพี่
สอง ไว้เลย
ตายพี่ช่วยไม่ทันหน่อยอ่ะโทษโทษ
ไม่เห็นไม่เห็นหลังมา
โอ้ยเหี้ยกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย
ตายเลยตายตายต่อเลยตายต่อเลยตายต่อเลย
จะออกมาข้างนอก
แค่แล้วพี่
ว่าไง
เออสวย
โอ้ยไม่ทัน หลังมาเก็ตเต็มเลยพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ฝั่งมาเก็ตมานะ
เก็บโดเรนนะตกข้างนอกเลย
ตายหนึ่ง ตายหมดตายหมดตายหมด
โอ้ยกูไม่น่าตายเลย
เป็นคอร์ส
โอ้เอ็ม
กลางโค้งไหนพี่
ออกมาเว้ย
มันเคลียร์ไม่ได้เพื่อนตอนนี้เราต้องเล่นละเพราะว่าเพื่อนเราแตกเยอะเกิน
ก็ผมตายว่ะไอ้เหี้ย
รับหน้าโดนหลังรับหลังโดนหน้า
อะไรพี่เราโดนหลังแทบหมดเลยข้างหน้าเราเคลียร์ได้หมดเลยพี่
โอ้แล้วดูเกิดดิไอ้เหี้ยเกิด
ยิงโคตรกาก
ไอ้เหี้ยเจมาหันหลังมาดู
นี่ฮะ
จะมองไปแล้วไงก็มีก้อน
ตายแล้วเจ เฮ้ยตายตายตาย
ไม่เอาอ่ะ
ตาย
ตายหนึ่ง
กูรับวิ่งไปกูรับวิ่งไปกูเข้าได้แน่เข้าไหนได้แน่100%
เอาตายเที่ยง
ดูไม่ชอบผมด้วยดิ ตายสองตายสอง
ขึ้นแล้ว กูหายงง
ยิงเข้าเด้อหลังเกิดเต็มเลย
เพื่อนโดน
อะไรน้ำหนัก
มาแล้วกูมาแล้ววิน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นี่ไงนั่งอุ้มนี่เลย
ตาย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  หมดแล้วหมดแล้วเคลียร์ของดิเร็ว
ตาย เคลียร์ก่อนเลย
เพื่อนมาเคลียร์ของ
โอ้ยเฮีย
โอ้มันบวกมานะ พี่นอกเข้ามาก่อนพี่
อะไรคือมันบอกว่าเฮ้ยมันบอกมา
ว่า
ตาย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 เฮ้ยเหี้ยกูจะตาย โอเคสวย
คือมึงฟังนะมึงฟัง
เข้ามาสองชั้นแล้วนะ
เฮ้ย
มาสองชั้นเข้า
เฮ้ยซ้ายมีซ้ายมี
เออตายหนึ่งแล้วตายหนึ่ง
เจกูดันมาช่วยเจ
รับหน้า
กูตาย
เจไม่เห็นพี่เจ
ดูแล้วไม่
ตายกูตายช่วยหน่อย
รับนี่
บ้านแดงเลย
ตายหนึ่งพี่น็อต
เอา
ตายตายตาย
ตายหมดตายหมดตายหมด ตายหมดตายหมดตายหมด
สองชั้นมีสองชั้นมีสองชั้นมี
ตายหมดตายหมดไอ้เหี้ยกูยิงตายหมดเลยไอ้สัส
เออใจเย็นดิพี่ล้ม
สองชั้นมีสองชั้นมี
เอาสองชั้นกูยิงสองชั้นให้รอ
ไหลเลยไหลเลย
กูไหลเองกูไหลเอง
กำลังได้ที่
ยิงตายอย่างเยอะเลยว่ะ
ตายหมดไอ้สัตว์มาดิ
ตั้งโลไม่ติดเลยวะ
อ้าวกูตายยัง
ตาย
ยังไม่ตาย ตายแล้วเหรอ
ของเพียบเลยอ่ะก็เนี่ยนะเก็บอะไรเก็บ
โดดตัวนึงโดดตัวนึง
งงไหวเหี้ย
สวย
timing
จ้า
ไม่ค่อยสวย
เก็บของก่อนอิ่มมาก
โดดลงมาเหรอ
มันจะโรยมันจะโรย เก็บของก่อน มันจะโรยนะ เก็บของก่อนอย่าเพิ่งมาดิ เหี้ย มาอีกแล้วเจ๊ข้างนอก
เออได้แล้ว
ตักมัน
โอ้ยเฮ้ยจังวะ
ไปเจ๊
สวยพี่ รอ หลังเข้าโอ้ยเหี้ยฝั่งสร้างไม้เข้า รับเยอะจัดไว้เหี้ย
สวยพี่วิน
พี่ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละดีสุดละ
ต้องวิ่งอ้อมไปหน้าไปไม่หน้า market work
หน้า market มีไหม
มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันเข้ามาแล้วฮัลโหลมันเข้ามาแล้ว
เอฟวิ่งได้หน้า market อะเอฟ
ได้ใช่ปะ
จังหวะนี้ต้องทำ ใจ
ตายตายฟาร์มาตายฟาร์มาตาย
มอสช่วยวินมอสช่วยวิน
ตาย
ตายตายตาย
ตายฝั่งไหน
ตัดมาแล้วฟาร์มาเลยแน่
พี่วินผมดันให้พี่วินล็อกหน่อย
มันอยู่รูนี้มันอยู่รูนี้มันอยู่รูนี้ฮัลโหล
รถหน้าผมรถหน้าผม
มอชาร์จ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 
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
สวย มอหน้ากู มอหน้ากู
ตายตายตรงนี้ตายตาย บ้านบวกนี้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 ตรงนั้นอ่ะ
มันบอกพี่
ตาย
โอเคหมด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 
ไอ้เหี้ยแคนกู
เก็บไปเยอะมากอ่ะ
ตายบอส ตายบอส
สวย
รั้วนอกมีวินเข้าไปแล้ว
ไม่ได้ขอติ๊กก่อน ขอติ๊กก่อนติ๊กที่ไหน
วินเข้าไปแล้ว
เล่นติ๋มดิพี่วิน
ติ๊กติ๊กติ๊ก
เฮ้ยทำไมต้อง3-4 ตัว
อย่าฆ่ากันเลย อย่าฆ่ากันเลยชาตินี้มาฆ่าเขาฆ่าเรา
แมทชาร์จ มาทำแล้วมาทำแล้ว
3 2 1ตายหนึ่ง
ตามอุ้ยโดนเต็นท์เอ้ยโดนฮอพี่ บ้าตายเหรอ
ใช่ครับ โง่ไปหน่อยเฮีย
ตายหนึ่ง
โดดมาทีละตัว
ตายหนึ่งตายโดดทีตัวโดดมาทีตัวขอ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 ทีตัว
โอ้ยยังโดนหลัง
ตัวตายหนึ่งตัวตายหนึ่ง
ใต้พีดีเข้าแล้วเหรอใต้พีดีเข้าใต้พีดีเข้าไอ้เหี้ย
ตาย ตาย
โดนหลังนี่
ตาย ตาย ตายตาย
นอตซิกฟักออฟอ่ะ
โอเครับ
ใหญ่แตก
ไอ้เหี้ยดินแดงหอเต็ม
หมดยังมีตัวเดียวอ่ะพี่
ผมเปิดดิแดงให้
โดนไปแล้ว
ตายไปแล้วพี่
User disconnected from your channel.
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวนึงลงมา
โอ้ยมืดตึ๊บเลือดจะตกตายหมดแล้วหรือเปล่านะ
โอ้ก็ดีสามวันเยอะ
อยู่รอไม่ต้องรอ
ผมดักฝั่งนี้นะ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว